เหตุผลสองประการในการลงทุน เหตุผลสองประการในการลงทุน ในหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลงทุนนั้น ผมได้พูดถึงปัญหาพื้นฐานของทั้งปัญหาพื้นฐานสองแบบเกี่ยวกับเรื่องเงิน ปัญหาแบบแรกก็คือมีเงินไม่พอใช้ และปัญหาแบบที่สองก็คือมีเงินมากเกินไป เหตุผลของการลงทุนก็มีอยู่สองประการเช่นเดียวกัน หนึ่ง ลงทุนเพราะยังไม่มีเงินมากพอ สอง ลงทุนเพราะมีเงินมากเกินไป พ่อรวยของผมได้พูดถึงเรื่องการลงทุนสองประเภทที่ให้นี้ให้ผมฟังเมื่อหลายปีมาแล้ว การลงทุนซึ่งเกิดจากปัญหาของการเงินที่ต่างกัน กล่าวคือ ทุกคนมีปัญหาเรื่องเงินแม้แต่คนรวย คนจนมีปัญหาเพราะมีเงินไม่พอไม่พอ คนรวยมีปัญหาเพราะมีเงินมากเกินไป แล้วถ้าหากคุณถามผมว่าเมื่อโตขึ้นผมอยากจะมีปัญหาแบบไหนมากกว่ากัน คงไม่ต้องเสียเวลาคิดมากที่จะตอบคำถามนี้นะครับ ผมเลือกที่จะอยู่ในด้านที่มีเงินมากเกินไป พ่อรวยของผมยังพูดต่อไปอีกว่าผู้คนซึ่งเติบโตขึ้นในครอบครัวที่มีปัญหาเงินไม่พอใช้มันมักจะเข้าใจว่าปัญหาเรื่องเงินมีอยู่แบบเดียว ผมได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งที่มีพ่อรวยและพ่อจนจึงทำให้ผมเข้าใจปัญหาเรื่องเงินทั้งสองแบบ พ่อจนของผมมักจะพูดว่าฉันอยากจะมีเงินเหลือไว้สำหรับการลงทุนบ้าง แต่ฉันก็ยังมีเงินไม่มากพอ พ่อรวยของผมกลับพูดว่าฉันจะต้องมองหาการลงทุนในธุรกิจอื่นให้มากขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเพราะฉันหาเงินได้มากเกินไป ถ้าหากไม่เอาเงินที่เกินมานี้ไปลงทุน ฉันก็ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาล